ให้เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นนะครับ ในการมาครั้งนี้ผมก็ถือโอกาสนะครับ ขอบคุณเลย โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนทั้งชาวไทยชาวต่างประเทศ ในฐานะที่เป็นแขกของผู้ว่าราชการจังหวัด ในฐานะเป็นแขกของทางกัมพูชา ในฐานะที่จะเป็นแขกในพื้นที่ที่พวกเราปั่นผ่านไป ซึ่งก็ทราบว่าทางกองกำลังได้ประสานการปฏิบัติอย่างดีเยี่ยม
ขึ้นเมื่อวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2019 ซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 2 ก็จัดขึ้นในวันที่ 8 มิถุนายน ปี 2024 เช่นกัน แต่เนื่องด้วยเราว่างเว้นจากการจัดเนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ทำให้เราว่างเว้นมาช่วงระยะหนึ่งนะครับ กิจกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งที่ 2 และผมก็หวังอย่างยิ่งว่ากิจกรรมนี้จะจัดในเป็นประจำทุกปีนะครับ
បាទក្នុងឱកាសនេះដែរក៏សូមថ្លែងការអរគុណចំពោះកងកម្លាំងសុរនារីបាទដែលបានខិតខំប្រឹងប្រែងសម្របសម្រួលក្នុងការរៀបចំនេះពីព្រោះពិធីនេះកើតឡើងគឺមិនមែនកើតឡើងដោយងាយស្រួលទេ គឺបើមិនមានការជួយជ្រោមជ្រែងអំពីលោកមេបញ្ជាការកងកម្លាំងសុរនារីក៏ដូចជារដ្ឋបាលខេត្តសុរិន្ទដែលមានស្រុកកាប់ជើងចូលរួមនៅក្នុងនោះដែរហើយក៏អង្គភាពពាក់ព័ន្ធនៅក្នុងច្រកព្រំដែនអូស្មាច់ឆងចំរបស់យើងនេះផងដែរ។
ครับกับผมเองต้องขอ
สูงสูง
ขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยค่ะ
เป็นภาพที่สวยงามมากนะครับ
แล้ว
และภาพนี้เราจะมีไปเรื่อยๆ
ค่ะ วันนี้จะมีรางวัล Gift Voucher จากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอทุกท่านโชคดี
ค่ะ
นะครับ ขอให้ปลอดภัยครับ
ระหว่างเส้นทางนะคะเราจะมี ambulance นะคะรถ
ครับผม
ของ โรงพยาบาลวันนี้ต้องขอบคุณโรงพยาบาลสังขะโรงพยาบาลสุรินทร์นะคะในแจ้งชวมัยนะคะคุณหมอชวมัยวันนี้มีผู้แทนมาด้วย แล้วก็เรามีพี่ๆ marshal นะคะอย่างที่ได้แจ้งไว้นะคะตั้งแต่เริ่มปั่นตรงเลยแล้วก็ตรงระหว่างทางและจุดท้ายขบวนที่ท่านจะได้ปั่นเป็นต้นไปและสำหรับพี่ๆที่ลงทะเบียนไว้ไม่ได้ปั่นนะคะแต่ได้รับเสื้อแล้ว เราจะนั่งรถไปด้วยกันรถจอดอยู่ด้านหน้าแล้วนะคะรถตู้ที่จอดอยู่ด้านหน้าเมื่อสักครู่ที่พี่มาลงทะเบียน
ครับ
ตอนนี้มีท่านใดเก็บกุญแจรถได้นะคะกุญแจรถนะคะเดี๋ยวท่านไปไม่ได้นะกุญแจรถหล่นหาย ท่านใดที่เก็บได้มาแจ้งด้วยนะคะมาที่เวทีเลยนะคะขอบคุณมากค่ะขอบคุณมากค่ะ
The national team along the our cycling. So if you have any problems or any
สีส้มจากไหนเอ่ยสีส้มสีแดงสีแดงจากไหนครับ
ยะโส
ยะโสธรอำเภอไทยโอ้
โอ้ยะโส เป็นคนที่หน้าคมมากเลยใช่ไหมคะยะโสแต่จริงๆยะโสเป็นเมืองที่น่ารักมากๆเป็นเมืองสนุกนะคะแล้วก็ที่น่าสนใจคืองานประเพณีบุญบั้งไฟ
ครับ ครับ งาน บุญบั้งไฟเนาะ
ดีมากถ้าใครไปนี่โหบอกเลยเข้าท้ายเบอร์สองเสียงน่าดูเพราะว่าเขาสนุกมากมีรถแห่เที่ยวเมือง
ครับ ชัยภูมิ
ชัยภูมิกับมาชัยภูมิกับมา
ชัยภูมิ
ขอนแก่น
ก่อนออกมิตรภาพมิตรภาพ
มหาสารคามอยู่ไหนเนาะ
เดี๋ยวขึ้นไปถ่าย เป็นเมืองหยังคือกัน
ครับ
อุดรขอบคุณครับอุดรอุดรอุดร
เราจะแวะรางวัลกันที่ อุทยานปูตรี
ชลบุรี
มาจากไหนครับ
โอ้ชลบุรี
เอาโคราชโคราชก็มาช่วยกันครับโคราชก็มาช่วยกัน
ได้100 รางวัลนี้เราต้องมอบแล้วแหละ
เอาโชคดีโชคดีครับ
มากันอีกเมื่อวานหรือวันนี้
หมายเลขอะไร
เอาสุรินทร์บ้านเราสุรินทร์บ้านเรา
โอ้ ย้ายไปเลย
สุรินทร์
376
588
588
พี่ก็ไม่ใช่
เอาสุรินทร์สุรินทร์นะครับเจ้าภาพเจ้าภาพดูแลแขกนะครับ
ครับ
พิษณุโลกสุดยอดครับพิษณุโลก
ทุเรียนเราทั้งหวานทั้งกรอบทั้งหอม
มาด้วยกันนะครับที่นะจากไหนเอ่ย
ตอนนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะคะและท่านสำนักงานจังหวัดและผู้ใหญ่ทุกท่านรอส่งท่านจนถึงท่านสุดท้ายเลยนะคะท่านประธานหอการค้าท่านมนตรีกับพิษณุโลกนะคะ
เอาสุรินทร์บ้านเรา จากไหนครับ สุรินทร์ ศรีสะเกษครับเอาศรีสะเกษทุเรียนครับภูเขาไฟครับมาช่วยกันครับ
ว่าเพราะว่ามีน้องๆนางงามอยู่ตรงนี้ และพร้อมที่จะไปส่งทีมทุกท่านนะคะเดินทางปลอดภัย
เอาศรีสะเกษครับ
วันนี้ปั่นให้สนุก
ก็
ศรีสะเกษครับ
ปั่นให้มีความสุขนะคะ
ครับขอบคุณครับ เอาทุกคนท่านนะครับก็ขอให้เดินทางในการ ไปครั้งนี้นะครับให้มีความสุขในการปั่นนะครับแล้วก็ให้เดินทางกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับโชคดีทุกคนทุกท่านครับขอบคุณครับได้บุญครับ